มาค่ะ สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะคะ ก็วันนี้ถึงวันกำหนดที่ลูกเจี๊ยบจะออกมาลืมตาดูโลกนะคะ ก็ กลับมาจากทำงานก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย มาถึงก็มานั่งเฝ้าลูกเจี๊ยบ รอวันเวลาที่เขาออกลืมตาดูโลกนะคะ ก็ เขาก็เริ่มเจาะเปลือกมาก่อนบางๆนะคะ แต่ว่าเราได้ยินเสียงเขาแล้ว เขาร้องเจี๊ยบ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  คือเขาพร้อมที่จะออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วหนึ่งตัว อันนี้คือตัวที่สองนะคะ คือต้องการจะถ่ายให้ดูว่ามันมี พัฒนาการการออกมาแบบไง ก็คือเขาก็จะใช้ปาก จิกตรงที่เปลือกนะคะ ให้ออกมา แล้วก็จะใช้ลำตัว ดึง ผลักเปลือกไข่ให้ร้าวออกมานะคะ หลังจากนั้นก็ออกมาทั้งตัวเลย แล้วก็ตัวก็จะเปียกๆแบบนี้ค่ะ แล้วข้างในเครื่องฟักไข่นะคะ มันจะ เป่า แล้วก็ให้ความอบอุ่น แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นในตัวลูกไก่ค่ะ ก็จะอยู่ในนี้ไป ที่ประมาณ 24-48 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะขนเริ่มฟูออกแล้ว เดี๋ยวเขาแห้งสนิทแล้วจะฟูกว่านี้ค่ะ โอเค จบค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย